คนเฮาคันเที่ยวทางก็อย่าไปตัดหนามโปะทางเจ้าของไว้ อย่าสิไปขี่ตันทางเจ้าของไว้ครับพี่น้อง ล่าสุดนี่ มีคนเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง ออกจากเฮือนเขาไป ก็พากันดึกสิ่งปฏิกูลเข้ามาในเฮือนเขา จนสุดท้ายก็เลยเป็นไปตามที่เห็นในหน้าโซเชียลนั่นล่ะครับ บอสบิ๊กเพิ่นบอกว่าจั่งใดวะติ บอสบิ๊กบอกว่า บอสบิ๊กใจร้ายพะนะสู ตอนนางออกจากค่าย บอสบิ๊กก็ฉีกสัญญาค่ายให้ฟรีๆ และเพลงก็เอาไปร้องหากิน จนว่าได้กินสบาย ได้อยู่กินสบาย สร้างบ้านหลังบักใหญ่บักโต ในเมื่อสูซังกู สบประมาทกู สูบ่ต้องร้องก็ถูกต้องแล้วนะ สตินะ สูต้องขอบคุณฉันนะคะ ไม่ใช่มาแซะปิดท้าย อันนี้เดี๊ยนขำจริงค่ะ นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง เทิงแซะเขา เทิงเว้าให้เขาบ่ ซังเขาบ่ มันบ่ยากดอกครับ การที่คนเฮามันซังกันน่ะ มันเบิ่งบ่ยากดอกครับ บ่ต้องออกมาบอกดอกว่า โอ๊ย บ่เคยซังจั่งซั้น บ่เคยซังจั่งซี้ ขอบคุณนะพ่อ ขอบคุณนะแม่ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่ต้องครับ คนเฮามันซังกัน มันเบิ่งออกครับพี่น้อง มันบ่ต้องไปเบิ่งไกลดอก เดี๋ยวเบิ่งหางตาก็ฮู้แล้ว แม่นบ่ล่ะ พากันเฮ็ดไว้จั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะครับ แม่นบ่ เคยทำมาหากินกับเขา เคยลืมบุญคุณคนที่รับเขามา รับเขามาอยู่นำ บ่คิดตอนเจ้าของเฮ็ดหน้าเซเว เฮ็ดหน้าเซกเวก เฮ็ดหน้าเล่มเล่จั่งซี้นะพี่น้อง มาของานเขา เฮ็ดหน้าแบบเจียมเจียม เฮ็ดหน้าแบบ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ หน้าแบบตอบปอบมานะพี่น้อง เฮ็ดหน้าแบบตอบหมอบมา บ่คิดถึงตอนนั้น พอมีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว อิหยังก็ขินหูขินตาไปเบิดจั่งซี้นะพี่น้อง นี่แหละ การที่เพิ่นบอกว่า จะให้เฉพาะคนที่รู้คุณเท่านั้นที่ร้องนะครับนะ ฮู้บุญคุณเท่านั้นที่ร้องนะครับ ก็สิฮู้อยู่ตั๊วว่าหมายความว่าจั่งใดแม่นบ่ ในเมื่อซังกู สบประมาทกูก็บ่ต้องร้อง แม่นครับ เอาเก็บมาไว้ให้คนในค่ายเพลงเฮาร้องดีกว่า เอาเก็บมาไว้ให้คนอื่นที่เขาแบบว่าเห็นค่ามัน เห็นค่าของเพลงนี้ เห็นว่าเอาไปร้องแล้ว แล้วก็ต่อยอดได้จั่งซี้ คนที่เขาชื่นชมเฮา คนที่เขาสรรเสริญเฮา คนที่เขายกย่องเฮาพุ้นน่ะ เอาไปให้คนแบบนั้นร้องดีกว่าครับ สำหรับคนที่แบบว่า อันหยังก็ ขอบคุณนะแม่ที่ออกมาปกป้อง ขอบคุณนะแม่ที่เป็นกำลังใจให้หนูจั่งซี้ เซานะ เพราะว่าแม่นหยังว่าติ มันบ่ถูกต้องไง เขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเด้ครับ คนเฮาหั่นน่ะ มันต้องอยู่ซื่อๆ กับผู้มีพระคุณของเฮาหั่นน่ะ คนนั้นก็ผู้มีพระคุณ คนนี้ก็มีพระคุณ ก็ต้องอยู่ซื่อๆ บ่ต้องไปต่อท้ายต่อนั่นต่อนี่ อันนี้แชร์โพสต์ไป ก็สมควรแหละครับ บ่ต้องฮ้องครับ เพลงนี่ จบ เก็บไว้ ลบเพลงถิ่มพร้อม บ่ได้เสียดายพร้อม แม่นบ่ล่ะ บ่ได้เสียดายยอดวงยอดวิว ให้คนอื่นร้องสบายใจกว่าครับ เดี๋ยวเขาก็เริ่มลืมคนเก่าเองล่ะ เพราะว่าฟังเพลง ฟังเสียงคนใหม่ไปแล้ว เสียงคนใหม่มา เดี๋ยวเขาก็ลืมเสียงคนเก่าไปเอง เพราะว่าอะไร คนเขาก็ไปเปิดเสียงคนใหม่ครับพี่น้อง ไปเปิดในยูทูบก็พ้อเสียงคนใหม่ อันเสียงคนเก่านี่ เขาอันนี้เรียบร้อยแล้ว เขาลบถิ่มเรียบร้อยแล้ว อึ้งบ่ละบาดทีนี้ เวอร์ชันใหม่นะครับ บอสบิ๊กนะ ปี 2025 นี่ เวอร์ชันใหม่ เวอร์ชันมาแบบโหด ปากต่อปาก ฟันต่อฟัน แข้วต่อแข้ว เกลือจิ้มเกลือไปเลยนะ โยนบักจกมาให้ดึกเสียมใส่ โยนไอ้พร้ามาให้นะ ดึกขวานใส่ คือกันครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง โยนก้อนหินมา ดึกก้อนเสาใส่ <laughs> ลองเบิ่งซะแล้ว เจอเวอร์ชันใหม่นี่ เอา ผู้ใดสิซังก็ซังไป ผู้ใดสิบอกว่าให้โทรไปคุยกันหลังบงหลังบ้าน อย่าไปซีเรียสครับพี่น้อง หากินกับโซเชียล แล้วแต่แม่มันสิเป็นไปแม่นบ่ บอสบิ๊กจัดเลย คนมันซังก็ปล่อยมันซังไป ข่อยจั่งใดข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่า บ่สนใจดอกว่าผู้อื่นสิซังน่ะ แม่นบ่ ข่อยเบิ่งคน เบิ่งที่ความสามารถ เบิ่งที่วิธีการเฮ็ดงาน เบิ่งวิธีการเฮ็ดเงิน เบิ่งที่คนที่ความดี บ่ได้เบิ่งคนที่แบบว่า โอ้ย มานั่งแซะ บ่แม่นจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้ย นะบักแม่นๆ น่ะนะ เห็นแซะอยู่ตลอดเวลา แม่นบ่ สูน่ะแซะเขา เห็นบ่ล่ะ ล่าสุดก็อีหยังก่อนน่ะ ตั้งแต่กลับมาจากเมืองนอกโทรหาลูกหรือยังน่ะ เห็นบ่น่ะ โอ้ย บ่จำเป็นดอกจ้า ลูกเขา เขาสิโทรหาจั่งใดก็ได้ บ่แม่นลูกสู เนี่ย พวกไอ้นี่อยู่ข้างๆ บริวารข้างๆ ก็มาแซะกันอยู่หั่นน่ะ แม่นบ่ บ่ฮู้ ทำเป็นบ่ฮู้บ่เห็นหยังจักอย่าง โอ้ย มันก็บ่แม่นล่ะ เอาเป็นกำลังใจบอสบิ๊กครับ เฮ็ดถืกแล้วครับ ในเมื่อมันบอกว่าเฮาใจร้าย มันบอกว่าเฮาใจร้าย เฮาก็ร้ายไปเลย แม่นบ่ ในเมื่อเฮาใจดีเต็มที่แล้ว ตอนออกจากค่ายก็บ่ฉีกสัญญา ก็บ่อันนี้ ตอนออกจากค่ายก็ฉีกสัญญาให้ บ่ให้ไปฟรีๆ เพลงก็เอาไปให้ร้อง ให้ร้องให้ฟรี มีบ้านหลังบักใหญ่ มีอยู่กินสบายพุ้นน่ะ สร้างบ้านหลังบักใหญ่บักโตพุ้นน่ะ ซังบอสบิ๊กหลายก็ เอา ก็ตามนั้นแหละนะ ก็บ่ต้องเอาไปใช้ทำมาหากิน กะไอ้นี่ กะไอ้ไปเอาเพลงใหม่มาร้องนะ ได้ข่าวว่าแม่สิให้ร้องเพลงบ่ เสียงสูงเด้ออีหล่าเด้อ เพลงใหม่ของอีแม่มึงอะนะ <laughs> เพลงแม่มึงน่ะเสียงสูงเด้อ กูสิบอกให้ มันบ่ได้เสียงต่ำๆ เลียดินติดดินเด้ กูสิบอกให้ เสียงสูงนะจ๊ะ เพลงแม่มึงอะนะ เพลงแม่อีหล่านะจ้า ร้องได้บ่น้อเนาะ สิบ่ตุยคาคีย์ซะบ่ สิบ่ตุยคาคีย์แต่ละคีย์แต่ละคีย์ซะบ่ โอ้ ตะเลียโตนแท้เนาะ เนาะ บัดนี้นี่เนาะ <laughs> แต่ลำพังธรรมดา ร้องเพลงธรรมดาก็สิบ่รอดอยู่ ไหลเตอะไหลเตือนไปทั่วทีปทั่วแดนอยู่ ขึ้นเสียงสูงก็บ่ได้ ลงเสียงต่ำก็ขึ้นบ่ได้ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดนะ เอานะ ก็ลองเบิ่งนะว่าสิปั้นกันได้บ่ ปั้นโลดเด้อ เสียงดีอยู่ดอก เอา สู้ๆ กันไปนะ แต่ละคนก็บอกว่าเสียงดีจังเลย เสียงดีจังเลย ดีตอนใด ถามตรงๆ นะ คันส่ำนี้เสียงดี โอ้ย น้องน้ำตาลก็เสียงดีกันละจ้า บอกให้ แม่นบ่ครับพี่น้อง